ว้าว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  กราบสวัสดีพี่น้องทางบ้านท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ผม SanDay วันนี้เราจะมาเล่นแบบที่ชื่อว่า Wacky Wizard นั่นเอง ถ้าทำอุปกรณ์ ผมก็ มียาไฟบักนะครับ ก็คือเป็นอัปเดตใหม่นั่นเอง ให้เรานั้นทำยาไฟบักเอานกบวกเงินนะครับ นกบวกเงินเราใส่เข้าไปก็จะเป็นไฟบักให้เรารีบกินเลยนะฮะ ให้เรารีบกินเลย เรารีบกินเลยนะพอรีบกินเสร็จใช่ปะ เราก็จะบอกว่า ห้ามเอา potion ไฟนะมาโรยตรงนี้ โอเคแล้วเราก็กลับไปที่ตัวเองครับ แล้วก็ไปทำ potion ไฟมา การที่ เราก็เอา potion ไฟใช่ไหม ท่านไฟต้องเอาพริกนะครับ ใช่ปะวะ พริกหรือระเบิดนี่แหละครับลองดูก่อน ไปเลย การจะได้นวมมันก็ ง่ายๆนะเอ้ยอย่าติด นะ มันจะมีที่ให้โรยอยู่นะฮะไม่ใช่กินเองนะฮะผมเห็นบางคนเขากินเองกัน นี่ได้แล้ว พอได้แล้วใช่ไหมเราก็เลยเข้าไปเลยประตู เข้าไปนะฮะ แล้วก็จะเจอกับปลากัวนะฮะแต่ดีนะผมเอาไฟบักมาจะได้ไม่ต้องปลากัวหล่อเท่เลย กูเกือบตาย อันนี้เราหาหมอนะเขาบอกว่า โอเค เราจะหาทางออกจากที่นี่ให้ได้นะ เราเอากุญแจนี้งั้นยกกุญแจโอ้ โอ้ดูเหมือนว่ามันจะหนักนะ หนักเหรอหนักยกอีกที โอ้ ว้าวอะไรเนี่ย ถ้าเรายกไม่ได้ใช่ไหม อ้าวเราใช้วิธีฉลาดของเราแล้วนะฮะทุกคน IQ 500แล้วก่อน IQ 500ของเรา เรากลับไปที่บ้านเราก่อน แล้วก็ไปทำยาที่แข็งแกร่งนะฮะ ก็คือ ดูโดโน่นะฮะ ก็คือกระบองไม้ไผ่นั่นเองกับหูยักษ์ มันจะกลายเป็น iron นะฮะ เรา spawn potion iron ไปตรงนู้นเลย กินได้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมขอ reset อันนี้ก่อนเอายาหายก็
กินน้ำไปเรื่อย
โอเคแล้วก็เอายา iron กินได้เลยนะฮะ ก่อนปลา40 Robux อะไรเนี่ยอ๋อ shop เหรอ ว้าว shop ก็มีเพิ่มมาใหม่ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็เอายาพี่เบิ้มเนี่ย ไปตรงนู้นเลยนะฮะตรงถ้ำนู้น โอเค เราก็รีบไปกันเลยตอนนี้เราก็มาถึงถ้ำแล้วนะ ถึงถ้ำเสร็จแล้วก็เดินกับเผชิญกับปลากัวนะฮะว้าว ก็ เผชิญกับปลากัวกันเลย เผชิญกับปลากัวกันเลย แล้วให้เรานั้นยกกุญแจจะยกได้ไหมเป็นไงหล่อเท่ใจเกเร เป็นไง เอามาไขตรงนี้ไข โอ้แกทำได้ ว้าวแน่นอนแน่นอนแน่นอนกินดา นี่อะไร แบบดี เขาต้องการ DNA ของเราให้เรากลับไปที่บ้านเราเลยนะแล้วก็รีเซ็ตตัวละครก่อน DNA ใช่ไหมผมจะทำ DNA นะครับให้เราใส่ นุ๊กหรือ fairy วะ fairy หรือเปล่า ใช่ครับ fairy ใส่ fairy ไปเลย3ตัว พร้อมกับ spawn potion ออกมา กับรี potion ออก แล้วก็กินสดๆบนนี้ เป็นไง เป็นไง เป็นไงล่ะครับ ดีม พอเราเสร็จแล้วนะ เราน่ะ ก็เอาดีเอ็นเอของเราไปให้เขาเลยนะ ก่อนอื่นที่เราจะเอาดีเอ็นเอของเขาเราก็ต้องทำยา Firebug กันก่อน Firebug
มันเป็นทุกที่เลย
Firebug มา กิน
ไออย่างนี้
แล้วหยิบยานี้เข้ามาไป แล้วก็รีบไปหาเขาเลย
วันนี้กินน้ำกี่ขวด
รีบไปอย่างหนักเลยนะ เราจะไปเอา spawn potion ใหม่ จะไปเอาอุปกรณ์ใหม่
สังเกตเอง
spawn potion ใหม่บ้าเลย โอเค เข้าไปตรงนี้นะแล้วก็เอาอันนี้ให้เขาเลย ใช่ โอเคนี่ก็จะเป็นประตูวาร์ปที่เราสามารถไปกับไอ้เจ้าหมอนี่ได้เจ้าหมอนี่คือใคร เฮ้ย อะไรเอ้า กินดา อ่านไม่ออกอังกฤษอ่ะ เราข้ามไปเลยแล้วกัน อะไร
1.3 ขวดเหรอ
โอ้ยเชื่อใช่ไหม ฉันไม่รู้ว่าใคร ไม่รู้ว่าใครโกหกใช่ไหม อ่ะตอบไม่รู้ว่าใครโกหกแล้วกันไม่ ไม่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  แล้วก็เราก็ไม่ เขาจะเชื่อพ่อมดหรือแม่มด บอกเลยใส่ใจเกเรก็ต้องเลือกแม่มดไม่ใช่ ต้องเลือกพ่อมดนะ โอ้ไงแล้วก็ได้อุปกรณ์นวมใหม่เป็นไง แล้วเราก็ไปเห็นไหม ไม่ต้องวางเลยหล่อเท่เลย ให้ลองเราลองเอา นวมเนี่ยใส่ดู มันจะกลายเป็นยังไง reset ก่อน แล้วเราลองเอานวมเนี่ยมากินดูนะ มันจะเป็นยังไง ว้าว มานักต่อยมวยระดับเทพมาสิมาอาฮะอาฮะกระจอกมาดิมา roleplay มา roleplay สุด epic มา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 ตาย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  เฮ้เป็นไงกระจอกเห็นไหมจะตายหนีเลยเป็นไง เฮ้ย เออตบนั่นแหละตายเป็นไงจอกจอกสินะ จอกก็สินะจอกสินะไอหมัดระเบิดหมัดระเบิดก็เจอไม่ โอ้ก็มันแหลกมันแหลกเพื่อนมันแหลก เราได้อุปกรณ์นวมนี้แล้ว เจ้าเบคอนโอ้ god ไม่นะ ไม่
ติ๊กตักปากลูก
โอเคแล้วลองเอา ผสมกับถั่วดู เฮ้ยอะไรอะ ลองกินดูนะ เอ้าจะกดวาร์ปทำไมกิน
พูด
ว้าวมือถั่ว มานี่ ตบ ตบเฮ้ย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 นะเฮ้ย
ภาพมือโอ้โห
อย่า ไม่ ไอหมัดเมา หนูหมัดเมามาดีหมัดดีหมัดดีหมัดดี หมัดดีหมัดดีตบไม่ ตบ ตบ ตบไม่ใช่ตบดิต่อยต่อยต่อยสิต่อย ต่อยต่อยดิต่อย ต่อยเนี่ยต่อยเห็นไหมต่อยโดนมันแค่สองสามทีโอ้ god ผมกลายเป็นวิญญาณ ไม่แล้วคุณจะทำยังไงเนี่ย reset อย่างเดียวดิครับ โอเค อันนี้ไม่ค่อยเอาใหม่ แล้วก็เอาอันนี้ ผสมกับปลาดูดีไหม
ฟังเด็กพูดเฉย
อันนี้น่าจะไม่เกิดผลนะ ลบปลาออก แล้วก็ตีนยีราฟล่ะ อันนี้ก็ไม่เกิดผลแต่ลองกินดู มันจะเป็นยังไงบ้างเปล่าว่าจะกดวาร์ปทำไมล่ะ เฮ้ย
มาดิ
เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ๋อมันเป็น มวยแล้วก็วิ่งเร็วใช่ไหมอ๋อ
เต็มปากเลย
ก็ตีนยีราฟจะทำให้เราวิ่งเร็ว แล้วก็อันนี้ใส่กับพริกดูล่ะ มันจะกลายเป็นหมัดร้อนแรงฮะหมัดร้อนแรงมันหนุ่มหมัดเมาเหมือนไอ้นี่นะฮะเราลองกินดู มาดิหนุ่มหมัดเมาเหมือนกันมาหนุ่มหมัดเมามาดิหนุ่มหมัดเมาต่อยต่อยต่อยศอก เรื่องมันไม่ลดเลยว่ะ วิ่งเร็วเดี๋ยวก่อนผมขอไปทำยาวิ่งเร็วก่อน โอเค เดี๋ยวทิ้งยีรับทิ้งยีรับ เอ้ย ไอเวนนี่
อืม
มาแล้วทุกคนศึกมวยปั้มได้เกิดขึ้นมาไอ้เกมจาก ศึกมวยปั้มศึกมวยปั้ม มาดิ ไง ตัวใหญ่แล้วก็วิ่งเร็วด้วยเป็นไง
ไม่ได้ยินเฉย
เฮ้ยผมเจอคู่แล้วทุกคนมานี่ มานี่ นี่ นี่
ๆกี่โมง
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปทำยานี่ก่อนนะ ยาไอรอน ก็ชะเล็กด้วย ไอรอนต้องใส่ ด้วย
ห้าที่เขา
ซอมา ว้าวนักมวยปั้มระดับโลก มาเยือน มาดิ
วันเหรอ
เป็นไง
เออน่าจะช่วงวันเพราะว่าไม่
ไง ไง นักมวยปั้มระดับโลกเป็นไงหล่อเท่
ไม่ได้ทำอะไร
ไง ไง หล่อเท่ ขึ้นมายืนปุด ที่จุดสูงสุดได้ด้วยเป็นไง
เยอะ
นักมวยปั้มหล่อเท่เป็นไง
ราคาจะไม่ได้ทำอะไร
ไงเป็นไง ไงกระมวลอากาศหล่อเท่เลย
หมดประสิทธิภาพอะ
เขาก็ลืมบอกไปนะว่าอัปเดตนี้ไม่อัปเดต ไว้นี่เลยนะ ไม่อัปเดตเพชรนะให้เราถ้าใครสำหรับใครที่ไม่มีตังค์เติมนะก็ เอามาเพชรเอามาซื้อเพชรแล้วก็เอาตรงนี้ได้เลยนะ อยากถามว่าเพชรเอาจากไหน เพชรเอาจากการฆ่าบอสนะฮะถึงเราจะได้ นะฮะแล้วก็อัปเดตใหม่ก็จะมี
ไม่ลอง
ซื้อหม้อด้วยนะเนี่ยเราให้ดูเนี่ยซื้อหม้อนะฮะ อัปเดตก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย ตัวผมมวยปั้มไปแล้วนะบาย